ดำเนินการถ่ายทอดสดโดยสถานีโทรทัศน์ดิจิทัลโมโน
ฮะ
ทเวนตี้ไนน์
ครับแล้วก็
บริษัท TopKing บ็อกซิ่งจำกัด
ฮะ ขอเรียนย้ำว่าระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ แล้วก็ สามสิบเอ็ด นะครับโมโน ทเวนตี้ไนน์ จะถ่ายทอดสดเขาดาวที่พัทยาครับคุณวิศักดิ์ครับมีศิลปินโด่งดังมากมายนะครับเริ่มตั้งแต่เวลา สี่โมงเย็นโอ้ไล่เลียงกันไม่จบเลยครับ อาทิเช่นบิ๊กแอดลาบานูนอย่างนี้ครับแม่แบลสวงแคพี่แบงค์วงแคลสนะครับโอ้โหมากมายจริงๆครับแฟนๆมาติดตามกันได้ยี่สิบเก้า สามสิบแล้วก็สามสิบเอ็ดครับถ้าแฟนๆอยู่หน้าจอก็เปิดโมโน ทเวนตี้ไนน์ ดูตั้งแต่สี่โมงเย็นครับ
และกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับ
ธันวุฒิ
ธันวุฒิรังรองอนุสรณ์ครับ
ยอดเยี่ยมล่าสุดของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับขอบคุณคุณเถลิงอยู่บำรุงครับคุณธีรยุทธ์หอวสถิตแล้วก็คุณพัชจนอุลปาธร
มาดูครับการชกยกแรก
นี่เป็นคู่แรกและอาจจะเป็นคู่เดียวที่ซ้ายกับซ้ายนะครับ แซนนี่นั้นซ้ายอยู่แล้วครับซ้ายนรกสวีเดนของเราเอกประชาก็ซ้ายเหมือนกันครับ
ได้รับการยืนยันแล้วครับว่าคู่นี้ไม่ผิดหวังแน่ ใครอาจจะคิดว่าเอกประชาชนะง่ายๆนะครับเจ้าของฉายาเดินทางแต่ว่าวันนี้เจอกับซาเบกครับนักชกจากสวีเดน อาจจะไม่มีชื่อเสียงโด่งดังเหมือนนักฟุตบอลอย่างสลาตันอิบราฮิโมวิชนะครับแต่ว่าเรื่องของหมัดมวยนักชกคนนี้ครับโด่งดังจากกลอรี่มา
ดูนะครับ ห้าคู่ที่ผ่านมานั้นน็อกสามครับคู่นี้อาจจะเป็นคู่ที่สี่ที่ไม่ครบยก
น้ำเงินนั้นฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายสิทธิ์มนชัยนะครับ เอสิทธิ์มนชัยก็มากำชับอยู่หลังมุมน้ำเงินแล้วครับไม่ธรรมดาครับค่ายนี้เอาแล้วครับ เดือดต่อเดือดสดกันแล้วครับคุณวิศักดิ์คุณวิเชษฐ์ครับ
โอ้โหวันนี้หนังชีวิตนั้นมีสองคู่เท่านั้นเองนะครับนี่เป็นหนังบูและจบจากคู่นี้พลาดไม่ได้นะครับน็อกต่อน็อกมาเจอกันชิงในวันนี้นะครับชิงโมโน ทเวนตี้ไนน์ TopKing เวิลด์ซีรีส์
เงินสดรางวัลเงินสดนั้นหนึ่งล้านบาทครับพร้อมเข็มขัดใครจะคว้าแชมป์ไปครอง
ครับ
เข้มนั้นจบข่าวไปแล้วนะครับ
นี่ครับอย่างที่เรียนไว้ว่าแม่ซอเบกครับ ไม่ใช่จ้างมาจ้างมาชักนะครับแม่วันนี้ถือว่าการเตรียมตัวการฟิตซ้อมและชื่อเสียงของเขา ระดับแนวหน้าของยุโรปเช่นเดียวกันและจ้างมานี่ไม่ใช่แค่หมื่นสองหมื่นนะครับนักมวยต่างชาติในศึก TopKing ค่าตัวเป็นแสนครับจากนักชกรายนี้
เคยชนะน็อกมวยดังอย่างโยชิฮิโร่ซาโตะมาแล้วนะครับ
โอ้โหนี่ซุปตาของญี่ปุ่น รวมทั้งจอร์แดนวัตสันครับจากอังกฤษมาแล้วด้วย
อ้าวครับ น้ำลายเหนียวคอแน่ครับวันนี้เอกประชา มีนะโยธินไอรถถัง นี่นักชกระดับปริญญาตรีครับจากวพอ่างทองครับส่งเข้าประกวดจบแล้วครับคุณวีศักดิ์ปริญญาชีวิตจบแล้วแต่ว่าปริญญาบนสังเวียนเลือดยังไม่จบครับนาทีนี้
สามสิบก็ยังแข็งแกร่งดีอยู่นะครับเอกประชาผ่านการชกมวยรอบและแชมป์มากมายด้วยกันครับ โอ้โหดูครับว่า ดาวเบกนี่ มีหมัดอันตรายครับหมัดหงายหมัดเหวี่ยงเข่าก็มี
โอ้ยยังกระโกรธแค้นกันมาข้ามปีข้ามชาตินะครับดูครับ โอ้โห แซนนี่ซาเบกยืนนิ่งมากครับคุณวิศักดิ์การออกอาวุธนะครับไม่มีตกอกตกใจครับเจอเอกประชา
แล้วร่างกายครับร่างกายนั้นสดมากครับอายุยี่สิบสี่ของเรานั้นสามสิบดูครับซ้ายต่อซ้ายแล้วบางก็บอกว่าแต่ช่วงหลังๆเอกประชาโดนไม่ได้เหมือนกันนะครับ
แม่ที่
โดนเป็นวูบเหมือนกัน
ที่เมืองจีนนี่ต่อยต่อยต่อยทำท่าจะม้วนเดียวครับโดนสวนทีเดียวหงายท้องผึ่งครับคุณวิศักดิ์
มีโอกาสเป็นไปได้นะครับเพราะว่าดาวเบกนั้นมีมาแต่ว่าเราจะได้เปรียบตรงนี้เลยครับลูก
ไม่นั้นก็ต้องย่อลงครับย่อลง ขอบคุณครับพี่ทหารครับ คู่นี้ถือว่าจอมเดือดมาสู้กันนะครับ เอกประชานั้นไม่ต้องพูดถึงครับไม่มีเกียร์ถอยหลังอยู่แล้ว น้ำเงินนั้นชื่ออาจจะไม่คุ้นแต่ว่า ชนะนักมวยดังๆมาเยอะนะครับ
กลับมาชมการถ่ายทอดสดกันต่อนะครับ ศึก TopKing เวิลด์ซีรีส์ในแบบ super fight นี่คือเป็นไฮไลท์อีกคู่หนึ่งเลยนะครับเอกประชากับซาเบกจากสวีเดน
มามีศอกกลับนะครับดาวเบก วันนี้นักมวยไทยเพิ่งชนะไปแค่คนเดียวนะครับเดชฤทธิ์แต่ว่านักมวยจากค่ายของคนไทยชนะไปสองคนนะครับครบพีรธรรมเพราะว่าเป็นนักมวยฝรั่งเศสสักคนหนึ่งชมต่อยกที่สองครับคุณเชยชาย
อ่ะตาม ตามลุ้นกันต่อนะครับ ประเภทจอมดีเดือดทั้งคู่ไม่มีเกียร์ถอยหลัง อ่าครับโอ้ยโดดหมุนแล้วครับเอกประชามาแล้วแม่อย่าผีผามนะครับวิ่งเข้าไปต่างคนต่างบวกโอ้โหไม่มีใครกลัวใครอยากเอาศอกกันคนละด้ามสาม ขวานกันคนละเล่มครับคุณวีศักดิ์คุณพิเชษครับ
โอ้โห
หยาบใส่กันเลยครับ
มาแล้วดูครับเวียงศอกกลับหวังผลเลยนะครับดาวเบก โอ้โหดูครับเหมือนโกรธกันเลยนะครับโอ้โห
นี่เพิ่งเจอกันเป็นครั้งแรกนะครับไม่ได้โกรธกันมาก่อนนะครับ ไม่ง่ายครับไม่ง่ายเอกประชาอ้าว ขวา แม่โดนสับด้วยศอก ซ้ายพับนอก ทีหนึ่ง แม่โดนซ้ายคืนเหมือนกัน มาอย่างไหนคืนอย่างนั้นครับ
ดูว่ามีนับมีน็อกให้เห็นหรือเปล่านะครับคู่นี้ อ่าครับ ต้องละเอียดสุขุมนะครับเอกประชาอย่าไปเลื่อนร้อนตามนะครับเพราะว่าผีผาวิ่งเข้าไปบวกนี่เจอหมัดนี่แม่ต้องบอกว่าจบข่าวโมเดิร์นไนน์เออโมเดิร์น twenty-nine นะครับ โมโน twenty-nine โดนเข้าไป โอ้โห เอาครับวิ่งเข้าไปเจอซ้ายต้องระวังลงล่าง อีกบวกทีหนึ่ง
แลกกันแลกกัน
โอ้โหไม่มีกลัวคุณพิเชษไม่มีกลัวไม่มีกลัว
อย่างนี้ต้องถือว่าใครดีใครอยู่ใครไม่ดีก็ลงเปลไปเอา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 
โอ้โห ยางแตกยางแตก
พับนอกแม่เสริมใยเหล็กหรือเปล่า ไม่ได้เสริมเรเดียนหรือเปล่าครับโดนแข้งซ้ายเจาะล่างเมื่อสักครู่นี้
โอ้โหโดนเละเทะไปหมดครับมากันแบบมั่วๆต้องระวังครับสุ่มสี่สุ่มห้ามีโอกาสหามลงครับเราต้องละเอียดนะครับต้องละเอียดทางด้านเอกประชาจะไปเอาใจเอาความมันจากแฟนๆเชียร์นี่ไม่ได้ครับ
แล้วตัวเองนั้นก็มีจุดสลบนะครับจุดสลบคือโดนแล้วมีวูบมี โคลงเคลงได้เหมือนกันนะครับดู แต่ว่าหัวจิตหัวใจอ้าว
โอ้ โห
น้ำกระจาย
ไปไม่ไปไปไม่ไปไปไม่ไปคุณวิศักดิ์
โอ้โห เวียง
โอ้โห
สงสัยจะลุกช้าครับเพราะโดนศอกด้วยครับโดนก่อน่โดนเหวี่ยงนี่โดนศอก
แม นับ นับเลยครับไม่รีบลุกนะครับดูครับจะประคองสติได้หรือเปล่าไม่รีบลุกนะครับประสบการณ์ของเขา
เอก
ไม่เร่งตัวเอง
เอกประชาไม่ควรรีบนะครับไม่ควรผลีผลามครับไม่ควรผลีผลาม ไม่ควรนะครับเพราะโดนสวนแล้วอ้าว
โอ้ ไปเลยครับนี่ครับรถถังประชันบานครับฉายาของเขาแม่สะใจเลยครับ ไม่น็อกไม่ใช่เอกประชามีนะโยธินครับ โอ้โหดูครับวันนี้เกิดอะไรขึ้นกับโมโนทเวนตี้ไนน์ครับ แม
หก่คู่น็อกสี่ครับ
โอ้โหดวลเดือดจริงๆครับ
เอกประชาอาจจะต้องขอบคุณเดชฤทธิ์หน่อยที่ปลดล็อกให้นักมวยไทยได้นะครับ
โอ้โหคลายความกดดันรวมถึงทีมผู้บรรยายด้วยนะครับ แม่นั่งซึมอยู่พักใหญ่ครับทีมผู้บรรยายนี่ครับแสดงสปิริตครับก้มลงกราบต้นตำรับแม่ไม้มวยไทยครับ แม่เป็นภาพที่สวยงามของวงการมวยบ้านเราครับ โอ้โห โมโน โอ้โหดูครับให้น้ำครับดูภาพช้าก่อนนะครับเกิดอะไรขึ้นครับเจาะล่างครับเจาะยางนะครับ แม่นี่ครับแล้วฮุกขวาครับโอ้โหหมัดนี้ แล้วมาเลยครับหลังจากนั้นครับ ปังเข้าไปครับ ทั้งศอกทั้งหมัดโอ้ยศอกสุดท้ายนี่แหละครับแล้วหักทีมลูกนี้ มุมนี้ยังไม่ชัดด้วยอีกทีครับฮุกขวาเต็มกระโดงคางครับ อือหือยัดเข้าไปครับศอกสั้นๆงัดครับ แล้วสั้นอีกทีหนึ่ง โอ้แข็งแรงมากครับ แม่อย่างว่าครับเจอกับเอกประชามาไม่ถึงร้อยห้าสิบนี่ลำบากครับ แล้วดูแต่ละเม็ดแต่ละดอกครับหนักๆเนื้อเนื้อทั้งนั้นครับ ไม่มีสารเจือปนอย่างอื่นเลยครับดูอีกมุมหนึ่งนะครับ โอ้โหปักเคนเข้าไปครับใส่ทั้งตัวทิ้งทั้งไหล่ครับปังเข้าไปครับ แม่สังเวียนชีวิตจบสวยครับเอกประชามีนะโยธินไปพบกับหนุ่มเต๋อบนเวทีครับเชิญครับ
และสำหรับผลการตัดสินในศึก Super Fight คู่ที่สี่ในค่ำคืนนี้ ผู้ที่ชนะแบบ ที เค โอ ได้แก่ เอกประชามีนะโยธิน
twenty-nine, Motion Nonstop Channel.